อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ดีใจกับคำถามที่ผู้ชมพี่น้องนะครับ ถามว่า ดิฉันเป็นสุภาพสตรีเนี่ย ฉันจะไปละหมาดที่มัสยิด ซึ่งผู้ชายไปกัน ได้ผลบุญญะมาอะห์ ได้เดินไปได้ที่ต้นมัสยิด ฉันจะละหมาดที่บ้านเนี่ย ที่แบบอย่างของรอซูลุลลอฮ์ใช้ให้ผู้หญิงอยู่ที่บ้าน ละหมาดในห้องที่มืดดีกว่า วันนี้เราต้องบอกว่ากฎกติกาเราต้องมาจากอัลกุรอานจากอัลหะดีษ แต่ถ้าหากว่าเราจะเห็นในเดือนรอมฎอน เราจะไปละหมาดตะเราะเวียห์กัน สุภาพสตรีทุกท่าน ท่านฟังช้าๆแล้วฟังให้ดีนะครับว่า ถ้าท่านไปกับสามี ท่านไปกับคนที่เป็นพ่อ ท่านไปกับคนที่เป็นผู้ปกครอง นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ท่านไม่ใช่เป็นคนที่สวยไปแล้วคนมอง ไปแล้วคนหันเหลียวหลังอะไรประมาณเนี้ย ถ้าใช่ละหมาดที่ห้องอยู่ที่บ้านดีกว่า เพราะมันจะไม่สร้างกระแสที่เป็นฟิตนะห์ ถ้าท่านเดินไปแล้วผมเป็นผู้ชาย ผมเห็นท่านเดินมา คุณเดินมา ผมยังหันเหลียวหลังเนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าท่านไปสร้างกระแสที่เป็นอะไร ความวุ่นวายในกลุ่มชนตรงนั้น ถ้าท่านไปท่านจะปิดหน้าไหม ใส่หนึ่งกรอบไหม อย่างเนี้ยมันก็จะทำให้สังคมไม่ฟิตนะกัน แต่ถ้าท่านคิดว่าทำไม่ได้ทำยาก ละหมาดที่บ้านเถอะนะครับ อัลลอฮ์เป็นผู้ประทานรางวัล เป็นผู้ประทานผลบุญให้ครับ